ผู้ใช้สิทธิ์บัตรทองท่านต้องรู้นะครับ กรณีเราได้รับความเสียหายจากการรักษาพยาบาล มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือเบื้องต้นสูงสุดถึง สี่แสน บาทนะครับ หากเราใช้สิทธิ์บัตรทองแล้วได้รับความเสียหายจากการรักษาพยาบาล มีสิทธิ์ได้รับการช่วยเหลือเบื้องต้น สาม กรณีนะครับคุณผู้ชม หนึ่ง ก็คือถ้าเสียชีวิต หรือทุพพลภาพถาวร เขาจะจ่ายเงินช่วยเหลือนะครับ ตั้งแต่ สองแสนสี่หมื่น ถึง สี่แสน บาท ประเภทที่สอง พิการหรือสูญเสียอวัยวะ ก็จะได้รับการช่วยเหลือตั้งแต่ หนึ่งแสน ถึง สองแสนสี่หมื่น บาท ประเภทที่สาม บาดเจ็บหรือเจ็บป่วยต่อเนื่องจ่ายเงินช่วยเหลือไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับ ซึ่งผู้เสียหายสามารถยื่นคำร้องขอรับเงินชดเชยภายใน สอง ปีนะครับคุณผู้ชม นับตั้งแต่วันที่เราทราบความเสียหาย โดยยื่นได้ที่หน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ รวมถึงสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดในจังหวัดที่เกิดเหตุนะครับ